วัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox กันนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Brookhaven นะครับ เป็น map ที่ผมเข้าเล่นบ่อย นะ ใครอยากจะมาหาผมก็เข้ามาเล่นได้นะครับ ผมอยู่ทุกที่เลย นะ มา รอเข้า map นะ รอไป เข้ามาแล้ว รอโหลดนะ มาแล้ว มาแล้ว มา วันนี้เราก็จะมาทัวร์ map กันนะครับ วันนี้เราจะไม่มี EP กันนะครับ วันนี้เราจะเล่นแบบจบเลย ถ้า map มันใหญ่มาก ผมก็จะทำเป็น EP นะครับ มีคนปล้นธนาคารอีกแล้ว โอ้ ตาย มาแล้วครับ Brookhaven นะ มาเริ่มกันเลย กดเพลง เรียบร้อย เข้ามาแล้ว ตอนแรกๆมันจะแหลกหน่อยๆนะครับ อุ้ย เปลี่ยนชุดแป๊บ ไม่ใช่ เปลี่ยนหน้าตา นะ เอาหน้าตาเลยดี โอเค ไปกันเลย มา ใช้รถอะไรไปดี ใช้มอไซค์จ่ายตลาดนะ ผมขอใช้ เสกรถได้นะฮะ มา นี่คือซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ หรือว่าห้างสรรพสินค้านั่นเอง นะ มา จอด นะ มาเราไปทัวร์กันเลย ตรงนี้ก็จะมีร้านพิซซ่านะครับ นี้ มีออเดอร์ด้วย แล้วก็ไปดูห้องทำอาหารกันเลยนะ มา เข้าไปปุ๊บก็จะเห็นที่อบนะ มีโคล่า มีโรงหนัง มีที่ทำข่าวด้วยนะครับ มา เดี๋ยวผมพาไปดู นี่คือที่ทำข่าวนะครับ ถ้าผมทัวร์ไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะครับ นี้สามารถปิดนั้นได้นะครับ ใช่ ปิดม่านได้ ใครอยากทำคลิป ก็มาทำได้นะฮะ มีกล้องขยับด้วยนะ ใครสนใจเล่น ก็โหลด Roblox มาเล่นได้เลยนะฮะ นี่คือโรงยิม ร้านแฮมเบอร์เกอร์ก็มานะฮะ แฮมเบอร์เกอร์มีออเดอร์เหมือนกันนะ มา มีที่ทำอาหาร นะ ครับผมนะ โรงยิมเราทัวร์ไปแล้วนะ โรงหนัง ตอนนี้อัปเดตเป็นฮาโลวีนเลยนะฮะ แบบนี้อัปเดตเป็นเวอร์ชันฮาโลวีนแล้ว ผมก็เลยแวะมาเล่น นี่คือที่ลับนะฮะ แต่ว่ามันถูกถอนออกไปแล้ว นะ เพราะว่า ในสถานีตำรวจมีกล้องวงจรปิดแล้วนะฮะ กล้องวงจรปิดสามารถดูได้ทั่วทุกมุมทุกเมืองเลยนะ เปิดประตู นี่คือการเล่นกีตาร์นะฮะ มา มีเสกของได้นะฮะ นี่กดไปที่ลูกกระเป๋าเลย นี่ฮะ ของเต็มเลย มีอัปเดตก็ฮาโลวีนเหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเอาแมปอัปเดตอีกผมก็เข้ามาเล่นนะ เข้ามาเล่นทำคลิปพาทัวร์อีก ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมขอ ถึง10ไลค์ก็แล้วกันนะฮะ เป็นกำลังใจให้ผม ทัวร์แมป อีกนะคะ ไม่ใช่สิ กิจกรรมต่อไปผมจะ ไปเก็บ ไม่ดีกว่านะ ผมว่าผมจะมาเล่นทำอาชีพนะฮะ มา มังนะ อุ้ย มีคนทายด้วย ทักทายเหรอ แบบนี้สามารถเป็น พูดเป็นภาษาไทยนะฮะ นี่ฮะ ใครมาเล่นก็เข้ามาเล่นได้นะฮะ มันฟรี ไม่ต้องเสียเงินเลย นะ ไม่ใช่สอน ขับ ทัวร์ที่หนึ่งไปแล้วนะฮะ ไปทัวร์ที่สนามบินกันเลย คลิปนี้ผมทำ10 นาที ฮะ บลูเฮเว่นสนามบิน โอ้โห ตั้งชื่อได้หล่อเหลามาก ตรงนี้คือที่ นี่นะ ที่รับกระเป๋า ตรงนี้คือที่สแกนนะฮะ ถ้าใครถืออาวุธปืนเข้าไป รับรองตำรวจมาแน่ เกมแบบนี้ก็มีหลายอาชีพมากเลยนะครับ ต่อไป มันมาปิดอะไรเนี่ย นะ นี่คือห้องอาหารนะฮะ มีคอมด้วย ตรงนี้คือร่มชูชีพ ตรงนี้คือโทรทัศน์ ตรงนี้คือห้องน้ำ มีห้องลับด้วยนะฮะ ใครอยากเล่นซ่อนแอบก็มาเล่นได้ นะ เนี่ย ห้องลับ นะ ซอกซอยลับ ใครมันปิดไฟอีก ตรงนี้คือห้องคนขับนะฮะ แล้วก็มีอาชีพกัปตันด้วยนะฮะ เราจะทัวร์3ที่นะฮะ ออก ก็ไป ใครตามมาเนี่ย สงสัยจะมาตามติดชีวิตผม เสร็จแล้วนะฮะ มา ตรงนี้ก็จะมีอาชีพคนตรวจนะ ยาม เป็นยามตรวจ ประตูเปิดอัตโนมัติ ขึ้นรถ ก็ไปซิ่งกันเลย มีบ้านเช่านะฮะ ตรงนี้คือร้านอาหาร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอ้ย มาขวางทางทำไม โอ้ย ตาย จะได้ไปไหมเนี่ย ตรงนี้คือร้านอาหารนะฮะ EP หน้าเดี๋ยวผมจะมาทัวร์ นะ ถ้าผมมีเวลาผมก็ทัวร์ได้นะฮะ ขอให้มีเวลาว่างแล้วกันนะ มีธนาคาร มี ร้านเสื้อผ้านะ มีร้านหมอฟัน มีร้านกาแฟ หรือว่าคาเฟ่ ตรงนี้คืออะไรเนี่ย ร้านหนังสือใช่ ตรงนี้คือโรงเรียนนะฮะโรงเรียนสกูล ตรงนี้คือ ที่รับส่งไปรษณีย์นะฮะ นี่คือโรงพยาบาล นี่คือสถานีตำรวจนะ นี่คือสนาม เอ้ยใช่ ไม่ใช่ ที่เลี้ยงเด็กกำพร้านะฮะ ใครที่ขี้เกียจเลี้ยงลูกก็เอาลูกมาไว้ตรงนี้ก็ได้เลยนะฮะ มาเดี๋ยวผมจะไปทัวร์อีก จะใกล้จบแล้ว โปรดติดตาม EP ต่อไป รถช้าเหลือเกิน โอ้ สักวันหนึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องเติมแหละ ไปเติมซื้อรถ ไปเติมซื้อยานพาหนะนะฮะ ตรงนี้คือร้านไอติม นี่ร้านเกมนะฮะ เข้าไป เอาล่ะ ตอนนี้เราก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับการทัวร์ map EP ที่1 Brookhaven นะฮะ เอาล่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ